สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านชั้นเดียวนะครับเป็นแบบบ้านโมเดิร์นเนาะ แบบบ้านหลังนี้นะครับมีชื่อว่าแบบบ้านทรัพย์พัฒนานะครับแบบบ้านทรัพย์พัฒนาจะเป็นหนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวหนึ่งระเบียงนะครับผมเนาะตรงนี้นะครับแล้วก็มีหนึ่งนั่งเล่นด้วยตรงนี้เนาะนะครับผมตรงนี้อ่า แบบบ้านทรัพย์พัฒนานะครับจะเป็นแบบบ้านโมเดิร์นสาม step นะครับ step ที่หนึ่ง step ที่สอง step ที่สามนะครับผมเนาะก็จะมีลูกเล่นที่หลังคาลวดลายสวยงามนะครับจะเป็นสองห้องน้ำนะครับส่วนห้องครัวนะคะจะเป็นงานที่เปิดโล่งนะครับเนาะตรงนี้จะเป็นไม้ระแนงแล้วก็เป็นไม้ระแนงที่เปิดโล่งนะครับส่วนในพี่ท่านไหนที่อยากจะติดตั้งเป็นไม้ระแนงที่ทึบเลยนะครับก็สามารถ ตี ไม้ระแนงตรงนี้นะครับลงมาจนสุดเลยได้นะครับผมเนาะก็จะเป็นเขาเรียกว่ามีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับผม แบบบ้านทรัพย์ทรัพย์พัฒนานะครับจะเป็นแบบบ้านที่เน้นโล่งโปร่งสบายนะครับผมหน้าต่างบานใหญ่บานยาวนะครับผมเนาะ ห้องนอนจะมีแค่ห้องนอนเดียวนะครับผมตรงนี้นะแต่ห้องน้ำจะเป็นสองห้องน้ำนะครับเนาะ เน้นหนึ่งห้องนอนนะครับนะ พื้นที่ใช้สอยนะครับอยู่ที่แปดสิบตารางเมตรนะครับ เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่สิบเมตรแล้วก็เสาต้นนี้จนถึงด้านหลังนะครับอยู่ที่แปดเมตรนะครับหน้าบ้านกว้างสิบเมตรลึกแปดเมตรนะครับแปดสิบตารางเมตรนะครับหนึ่งห้องนอนนะครับผมเนาะอ่าอันนี้ผมพาดูภายนอกเนาะซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผมเนาะตรงนี้อ่านะครับมีช่องระบายอากาศนะครับมีเหล็กตกแต่งนะครับมีให้นะครับผม หลังคานะครับการลาดชันนะครับ อันนี้น้ำไม่ย้อนแน่นอนนะครับผมเนาะ ความลาดเอียงของหลังคานะครับเป็นไปตามมาตรฐานของ ผู้ผลิตนะครับผมอันนี้ ลาดเอียงไหลลงแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงเนาะฐานบ้านสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับตรงนี้นะครับผม เสาบ้านนะครับจะเป็นเสาหลอกกับที่หรือเสาสำเร็จนะครับทำได้ทั้งสองอย่างนะพี่ๆท่านไหนที่ต้องการเสาสำเร็จก็บอกก็บอกผมเนาะก็แจ้งผมเสาหลอกกับที่ก็แจ้งผมนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมเปลี่ยนแปลงให้นะครับตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูแบบแปลนภายในนะครับของแบบบ้านทรัพย์พัฒนานะครับว่า แบบแปลนนั้นเป็นแบบไหนนะครับผมเนาะอ่ะวันนี้นะครับเสียงอาจจะ แหบแห้งไปนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะเสียงอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับมีเสียงแหบเพราะว่ามีอ่า เขาเรียกว่าหวัดลงคอนิดนึงนะครับผมเนาะ มีน้ำมูกหน่อยๆนะครับผมเนาะตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูตั้งแต่ทางขึ้นบันไดเลยนะครับทางขึ้นบันไดนะครับจะเป็นบันไดสามขั้นนะครับผมตรงนี้นะบันไดสามขั้นฐานบ้านสูงห้าสิบเซน ซ้ายขวานี่จะเป็นบันไดโชว์นะครับสามารถสามารถวาง กระถางดอกไม้นะครับหรือสิ่งต่างๆที่เราต้องการวางก็วางได้นะครับผมตรงนี้เนาะ ระเบียงนะครับเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับผมแล้วก็เสาต้นนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ อยู่ที่ สองเมตรห้าสิบนะครับระเบียงในส่วนบริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้นะ สองเมตรห้าสิบคูณเจ็ดเมตรนะครับผมเนาะตรงนี้ส่วนด้านข้างนะครับจะเป็นที่นั่งเล่นเนาะ จะมีบันไดลงมาอีกหนึ่งขั้น นะครับผม บริเวณส่วนนี้นะครับเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้อยู่ที่สามเมตรนะครับแล้วก็เสาต้นนี้นะครับถึงเสาต้นนี้ นะครับอยู่ที่สามเมตรนะครับผมสามเมตรห้าสิบนะครับผมวัดให้ดูเนาะตรงนี้นะ อ่า เสาต้นนี้ถึงเสาฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับบริเวณนั่งเล่นตรงนี้นะครับตรงนี้นะสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับเนาะ ก็จะสามารถเดินไปทางห้องครัวได้นะครับมีประตูทางเข้าตรงนี้นะครับหนึ่งตัว นี่หนึ่งบาทนะครับเดินเข้ามานะครับผมผมพาไปดูห้องโถงก่อนดีกว่าเนาะห้องครัวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนะครับผมไปทีละห้องนะ นะครับผม หน้าบ้านนะครับจะเป็นกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนนะครับเลื่อนออกตรงกลางซ้ายขวาจะเป็นบานฟิกนะครับผมเนาะห้องโถงมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรห้าสิบเช่นเดียวกันนะครับผมเนาะนี่ก็จะเป็นที่วางทีวีตรงนี้ก็จะเป็น ประตูบานเลื่อนนะครับเลื่อนไปทางครอบครัวเนาะ นะครับตรงนี้เลื่อนทางด้าน ขวานะครับผมเนาะตรงนี้ ผมพาไปดูห้องนอนที่หนึ่งนะครับผมเนาะประตูทางเข้านอนที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่านะครับเปิดแล้วก็เดินเข้ามานะครับก็จะเจอกับขนาดห้องนอนนะครับ แบบบ้านทรัพย์พัฒนานะครับจะเป็นหนึ่งห้องนอนนะครับผมเนาะ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สามเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบเช่นเดียวกันนะครับจะมีหน้าต่างทั้งหมดสามบาน สองด้านนะครับด้านที่สี่จะอยู่ฝั่งนี้เนาะอ่ะเอาฝั่งนี้ก่อนนะครับ บานที่หนึ่งบานที่สองบานที่สามนะครับด้านที่หนึ่งแล้วก็ด้านที่สองอันนี้จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับกระทุ้งยาวเนาะกระทุ้งกระทุ้ง ทางที่นี้ก็คือหมายถึงการเปิดข้างนะกระทุ้งข้างนะครับก็คือบานเปิดเหมือนกับบานเปิดประตูเข้าห้องนอนนะครับตรงนี้นะอ่านะครับเปิดออกมานะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับนะครับสามารถเลื่อนสลับไปสลับมาได้นะครับผมตรงนี้เนาะส่วนเตียงนอนนะครับ พี พี เอฟ ซี สามารถหันไปได้ทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังแล้วแต่ว่าอยากจะหันไปทางด้านไหนนะครับผม เสียงก็หายๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมเร่งเสียงขึ้นให้นะตอนที่ผมตัดต่อคลิปนะครับตรงนี้เนาะอ่า ในห้องนอนที่หนึ่งก็จะมีห้องน้ำนะครับที่ประตูห้องน้ำเนาะอันนี้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับบานกระทุ้งตัวนี้นะครับบานนี้นะครับจะเล็กกว่าบานที่อยู่ด้านหน้าฝั่งนี้นะครับผมเนาะก็จะเล็กกว่านะครับเนาะตัวนี้กระทุ้งข้างเช่นเดียวกันนะครับ ไปห้องน้ำนะครับ ขนาดของห้องน้ำนะครับจะอยู่ที่สองเมตรคูณสองเมตรนะครับ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสองเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสองเมตรนะครับแยกโซนเปียกโซนแห้งให้นะครับเข้ามาก็จะเจอกับอ่างล้างหน้านะครับ อันนี้เป็นชักโครกสายฉีดชำระ นะครับผมเนาะตรงนี้อ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะครับส่วนอาบน้ำเนาะเป็นส่วน เป็นโซนเปียกก็จะลงไปอีกห้าเซนห้องน้ำนะครับเราเดินเข้ามานะครับจะต่ำลงห้าเซนนะครับส่วนอาบน้ำก็ต่ำลงอีกห้าเซนนะครับผมเนาะตรงนี้มีหน้าต่างบานกระทุ้งให้อันนี้เป็นกระทุ้งจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะครับนี่เป็นบานกระทุ้งของห้องน้ำ คัดจมูกนะครับผมเนาะ <laughs> โอเคต่อไปนะครับ ไปดูห้องครัวเนาะก็ตรงนี้นะครับจะเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนนะครับ ขนาดของห้องครัวนะครับ ห้องครัวมีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณสี่เมตรห้าสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สามเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะครับก็จะมีซิงค์ครัวให้หนึ่งตัวนะครับผมเนาะมี อ่างล้างจานนะครับผมอันนี้เป็น ที่อ่า เขาเรียกว่าที่วางเตาแก๊สนะครับผมในส่วนนี้เนาะนะครับอ่าห้องน้ำที่สองเข้าทางด้านไหนนะครับทางด้านนี้เนาะนะครับ เกิดเข้ามานะครับก็จะเจอกับขนาดของห้องน้ำนะครับจะมีขนาดอยู่ที่สองเมตรคูณสองเมตรนะครับ ขนาดห้องนอนหนึ่งและห้องนอนที่สองนั้นเท่ากันนะครับผมเนาะตัวนี้นะครับ เป็นอ่างล้างหน้านะครับชักโครกสายฉีดชำระนะครับอันนี้เป็นส่วนอาบน้ำนะครับก็จะมีฝักบัวแล้วก็ท่อน้ำทิ้งนั้นมีให้นะครับผมเนาะห้องน้ำที่หนึ่งและห้องน้ำที่สองมีขนาดที่เท่ากันนะครับเปิดกันเลยนะครับผมเนาะอ่ะทางลงหลังบ้านอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ทางนี้นะครับก็จะเป็นประตูหนึ่งบานนะครับผม ตรงนี้นะครับ เดินออกมาก็จะเจอกับบันไดสามขั้นนะครับผมเนาะ ทางออกครัวนะครับสาออกสามารถออกมาทางห้องนั่งเล่นได้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะเปิดประตูเข้ามา นี่ นะครับก็จะเจอกับที่นั่งเล่นนะครับผมเนาะ นี่เป็นส่วนประกอบของแบบบ้าน แปลนบ้านของแบบบ้านทรัพย์พัฒนานะครับผมเนาะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหน้าบ้านกว้างสิบเมตรลึกแปดเมตรแปดสิบตารางเมตรฐานบ้านตรงนี้สูงอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับผมเนาะ เป็นหลังคาโมเดิร์นสามสเต็ปนะครับเสนอราคาแบบแปลนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นเสาสำเร็จหรือเสาหอกับที่นะครับ พี เอฟ ซี ก็สามารถแจ้งผมได้ เดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างโครงหลังคาของแบบบ้านทรัพย์พัฒนานะครับว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างเดี๋ยวผมปิดเปิดลงให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้ดูไปทีละจุดทีละจุดไปพร้อมๆกันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นเหล็ก อา ซี นะครับ อา ซี วางอยู่บนแผ่นเพจแผ่นเพจวางอยู่บนหัวเสานะครับผมเนาะ พอติดตั้ง อา ซี เสร็จเราก็มาติดตั้งดั้ง นะครับติดตั้งดั้งก็มาติดตั้งอกดั้งนะครับตัวนี้เรียกว่าอกดั้งนะพอติดตั้งอกดั้งก็จะมาติดตั้งจันทันนะครับติดตั้งจันทันมาติดตั้งแปรหลังคานะครับผมติดตั้งแปรหลังคามาติดตั้งเชิงชายนะครับติดตั้งเชิงชายมาติดตั้งแผ่นเมทัลชีตนะครับติดตั้งแผ่นเมทัลชีตก็มาติดตั้งแผ่นเทอร่าติดตั้งแผ่นเทอร่าก็มาติดตั้ง ขอบข้างนะครับผมอันนี้งานสามารถสลับไปสลับมาก็ได้แต่สลับก็ได้ไม่เยอะนะมีขั้นมีตอนของมันอยู่นะครับอันนี้ผม เปิดปิดให้พี่ๆ เอฟ ซี นั้นได้ดูว่าโครงสร้างโครงหลังคานั้นมีอะไรบ้าง นะครับอะไรเรียกว่าอะไรบ้างนะครับผมเนาะ ก็แบบบ้านทรัพย์มหาศาลนะครับก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ติดตามผมเลยมานะครับดูในทุกๆคลิปเลยตามผมในทุกๆคลิปเลยต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ